พี่ต่อเปิดเลขฝาโลงน้องทีนกะเพราอ้วนตึ้ม คอหวย 1 มีนาคม 66 ได้ลุ้นอย่างแน่นอน พี่ต่อผู้ดูแลน้องทีนกะเพราอ้วนตึ้ม ล่าสุดได้ออกมาเปิดเลขฝาโลงของน้องให้ดูกันแบบเต็มๆ งานนี้คอหวย งวดวันที่ 1 มีนาคม 66 รีบส่องกันเลย พี่ต่อผู้ดูแลน้องทีน เปิดฝาโลง หวยงวดวันที่ 1 มีนาคม 66 จากกรณีข่าวเศร้ากับการเสียชีวิตของน้องทีนกะเพราอ้วนตึ้ม ในวันที่ 16 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา และได้มีการนำร่างของน้องทีนไปตั้งทำพิธีทางศาสนา โดยกำหนดการในวันจันทร์ที่ 20 กุมภาพันธ์ 2566 ประชุมเพลิงเวลา 17:30 น.ณ วัดนินสุขาราม ล่าสุดพี่ต่อผู้ดูแลน้องได้เปิดเผยเลขฝาโลงของน้อง เพื่อให้คอหวยได้ลุ้นกันเล็กๆน้อยๆในวันหวยออก 1 มีนาคม 66 โดยระบุว่าเลขฝาโลง 821 แล้วก็มีวงกลม 002 อัน